สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนอื่นคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดต ของวันเสาร์กับวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่ามีเลขอะไรเข้ากันบ้างนะครับ วันเสาร์ที่สิบสี่นะครับ เข้าแปดสอง นอยปกติล่างนะครับ และวันอาทิตย์ที่สิบห้านะครับ เข้าเจ็ดสี่นอยพิเศษบนนะครับ และเข้ามาเลหกสี่ล่างนะครับ เข้าสองวันติดเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับที่มีโชคกันในวัน วันที่ผ่านมานะครับ ไปชมคลิปต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดมาเลยนะครับวันนี้ผมอาจารย์ออสตากศิลานะครับพบกันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัดคลิปของวันพุธนะครับที่สิบแปด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ มาเลฮานอยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมติดตามผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับผมด้วยนะครับเพื่อช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมอาจารย์ออสด้วยนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่จะ เข้าร่วมไลน์กลุ่มของผมผมก็ เชิญนะครับผมจะมีเบอร์ไว้นะครับเบอร์ไลน์นะครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า หก สาม เก้า เจ็ดนะครับเป็นไลน์นะครับ โทรมาบอกว่าจะมาเข้ากลุ่มผมอาจารย์ออสตากศิลานะครับมีแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ ทั้งหุ้น มาเลฮานอยรัฐบาลทุกประเภทนะครับ ก็เข้ามานะครับผมจะมาวางให้กับท่านนะครับมีโชคมีลาภกันก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ดาวเด่นของวันพุธนี้นะครับว่ามีเลขอะไรกันนะครับมาชมกันเลยดีกว่านะครับ ดวงแรกของผมนะครับดาวพฤหัสห้านะครับก็ยังเช่นเคยนะครับก็ยัง ย้ายราศีมาแล้วนะครับย้ายมาอยู่ที่ราศีมังกรนะครับข้ามราศีมานะครับก็กำลังท่านแรงสุดๆแล้วนะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นอนุเกษตรนะครับสลับเรือนและเป็นยังเป็นนิดด้วยนะครับ ยังได้วรโคตระวางด้วยนะครับมาดูดาวเด่นดวงต่อไปนะครับดวงที่สองนะครับ ผมให้ดาวศุกร์หกนะครับ วันนั้นก็ได้ตำแหน่งนะครับได้ตำแหน่งดาวเป็นเกษตรนะครับ มาอยู่บ้านตัวเองครับเกษตรนะครับ และยังได้ตำแหน่งวรโคตระวางนะครับเป็นระวางบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ถือว่าสุดเด่นนะครับสองดวงนี้นะครับมาดูดาวเด่นดวงต่อไปนะครับดวงที่สามนะครับเป็นดาว เสาร์เจ็ดครับ ได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับ ยังได้ตำแหน่งวรโคและวางด้วยนะครับ ทั้งสามดวงแล้วนะครับมาดูดาวเด่นดวงต่อไปนะครับ ดวงที่สี่นะครับผมให้ดาวพระเกตเก้านะครับพระเกตเก้านะครับเขาได้มาตรฐานดาวยังไม่มีนะครับแต่ว่าเขายังได้ตำแหน่งวรโคและวางนะครับ มาดูดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่ห้านะครับดาวพุธสี่ครับ ได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นอุจจาพิมุขครับ และยังได้ตำแหน่ง ระวางปู่เอกไว้นะครับ มาดูดาวเด่นดวงสุดท้ายดวงที่หกนะครับ ผมให้ดาว ดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับ ได้ตำแหน่งไม่มีมาตรฐานดาวนะครับตอนนี้ก็เป็นอยู่ระหว่างลูกที่สองนะครับ ถือว่าทั้งหกดวงก็ครบแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะมาจับคู่ให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับทั้งสิบคู่มาชมกันเลยดีกว่านะครับ มีห้าหกครับ ห้าเจ็ดครับ ห้าเก้า ห้าสี่ หกเจ็ด หกเก้า หกสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดสี่และสี่เก้านะครับทั้งหมดสิบคู่ก็ครบแล้วนะครับก็หวังว่าเลขของผมจะทำให้ท่านผู้ชม มีโชคมีลาภกันนะครับที่ ก็เป็นค่ากับข้าวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วนะครับว่าทั้งทั้งหกดวงทั้งสิบคู่นะครับก็ครบแล้วคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับ